เลี่ยมทองได้โหดมากครับหลายแสนหลักแสนครับ
ก็สมัยก่อนคนโบราณนะ
โอ้เขาไม่ใช่ลายทองจริงนะเว้ย
โอ้คนโบราณเขาเรียกมันไม่เสียดายทองหรอก
ทองจริงทองจริงดูเลย
โอ้โหสาโต้ของ
วันนี้ไปเช่าพระเครื่องมา ได้ถุงนี้ ไปเช่าพระเครื่องมาได้ ถุงนี้ นะอ้าว เนี่ย ที่เห็นข้างในนี้มีพระอะไรบ้าง สมเด็จนางพญาในนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ ใครเห็นอะไรในถุงนี้บ้าง
ถึงแล้วแบงค์ถึงแล้ว
อันนี้เป็นพระเครื่อง คือถ้ามองปลาดเดียวก็รู้ว่า แท้ทั้งหมด
ดูแล้วเจ้าของเก่าน่าจะเป็นเสี่ยนะครับ
นี่ นะเพราะงานเลี่ยมทองแบบเนี้ย โอ้โห
ของโบราณทั้งนั้นเลย
ทองโบราณทั้งนั้นเลย นี่งานเลี่ยมแบบนี้อันนี้ที่ไหนเอ่ย
พูดโต๊ะดิ
นี้ที่ไหนเอ่ย
งานทองไม่ต่ำมา30 ปี
ครับ นี่ หลวงพ่ออะไรเอ่ย
หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ
อันนี้ปู่โต๊ะ นี่อันนี้เขาเรียกเนื้อเกสร อันนี้มีแช่น้ำมนต์ด้วย โหแล้วเห็นไหมพระสมัยก่อนสวยๆเนี่ยนะมือเท้าชัดเลย จัมโบ้2นี่เห็นไหม มีอะไรอีก
ชุดนี้หลายแสน
โอ้โหนี่ หลวงพ่อโสธร
ตกกี่เม็ดอะนุช นับยัง
หา
นับเป็นสุกยัง
น่าจะ5
57
57 57
อ่ะเล่นดิเล่นมา67 67แพงกว่าครับเฮ้ยมีวงแหวนด้วยอย่างนี้แพงเลย
นี่ ก็เขาเลี่ยมใช้กันจริงๆอะนะ
มีวงแหวนด้วยอันนี้ แพงนะครับมีวงแหวนเนี่ย
นี่ มีอะไรอีก โอ้โห อันนี้เจ้าของบ้านใช้จริงๆนะ
วงแหวนเต็มพี่ฝนบอกวงแหวนเต็มเมื่อกี้เนี่ย
นี่คือใช้จริงๆนะ นี่ แล้วทองโบราณเห็นไหม สุกปรัง
ใช้ต้นทองสุดขนาดนี้แฟนจริงๆอะ แฟนแบบติดตัวเลยแหละ
ฉะนั้นเวลาเราไปเจอพระ บานๆแบบเนี้ยอดซื้อไม่ได้หรอกครับ นี่ โอ้นางพญา อันนี้ก็ต้องนางพญาปู่โต๊ะเนี่ย ดูสิ
โอ้แต่เลี่ยมทองปิดหลังสุดๆเลย
นางพญาปู่โต๊ะ ปากน้ำรุ่นสี่ นี่
โอ้ทองแล้ว
เหรียญพระแก้ว ของชอบผมเลยเหรียญพระแก้วมรกต2475นี่ฮะ
ถ้าผมแตกอย่างเหมือนกันก็กับชอบเลี่ยมเปิดด้านบนหลังเลย
ก็ให้พระสัมผัสเนื้อไง นี่ฮะ สมเด็จนาคปก สำนักสงฆ์สุนทโรเจดีหอย นี่ แล้วก็ หลวงพ่อโสธรตะกรุดทองคำ ปี38ปีเดียวกรมตำรวจอ่ะ
โอ้ก็เลี่ยมกรอบทองหนามากเลยนะ
นี่ เนี่ยครับก็มีโอกาสได้ไปนะฮะมีโอกาสได้ไปเช่าพระมา
จุดบ้านเป็นบ้านเซียนเก่าแน่นอนพี่รัตพล
แล้วคิดว่าพระอย่างอื่นจะสุดยอดไหม นะครับ
นางพญาที่ไหนครับอาจารย์
อันเนี้ยเป็นนางพญาเนื้อผงต้องดู อันเนี้ยต้องดูเพราะหน้าจกก็กระจกมัวแต่อันเนี้ย
โอ้โห
นางพญาปู่โต๊ะ
ชัดเจน พิธีวาพันธ์บอกสุดยอดครับ
ปิดตาจัมโบ้ปู่โต๊ะ
โอ้โหเลี่ยมทองพูดจัมโบ้เลี่ยมทองหนาขนาดนี้
โอ้โห
สวยแช่น้ำมนต์
โอ้จัมโบ้ เท่าไหร่ครับจัมโบ้ มีหลวงพ่อเพชรท่าหลวงไหมครับเซียนเก่ามักจะมีพี่รัตพลลิวสกุล
หา
พ่อเพชรท่าหลวง
ใครจะไปหามาได้ล่ะพี่
โอ้โห จับวาง มันเป็นสดุกที่จับวางไหม
ฮะ
โอ้โหพ่อเพชรท่าหลวง
ใช่ไหม
ไม่ใช่
มีพี่มีใจโอ้โหนะ
เราจะไปหาที่ไหนกันได้ล่ะครับ
เซียนรุ่นเก่าแน่นอนครับเลี่ยมแบบนี้ดูจากเลี่ยมทองแล้วสุดยอดแน่นอน เลี่ยมแบบนี้พศ20ลงมาครับโอ้โหยิ่งกว่าเซเว่นอีเลเว่น โอ้โห จัมโบ้จัมโบ้มาแล้วปิดตาจัมโบ้ที่แพงที่สุดในประเทศไทย
นี่ ถามเซียนห้างของน้องแชร์ก่อนว่าจัมโบ้2นี่เกสรนี่อยู่เท่าไหร่ตอนนี้
โอ้โหนิยมด้วยนะนิยมสุดเลย ใหญ่ใหญ่
องค์นี้แช่น้ำมนต์ด้วยมั้งอาจารย์แท้ดูง่ายจัมโบ้2
แชร์
จัมโบ้2สร้างปี 2522 ครับ
นี่
ปู่โต๊ะเป็นพระยอดนิยมตลอดกาลไม่แม่นราคาแต่หลักแสนครับน้องแชร์
แสนนี้น่าจะมา 5-6 ปีแล้วนะ
องค์นี้สวยนะสวยมากเลยนะครับ
ทองหนามาก
พระสวยด้วยองค์เนี้ย
เดียมทองได้โหดมากครับหลายแสนหลักแสนครับ
ก็สมัยก่อนคนโบราณนะ
โอ้เขาไม่ใช่ลายทองจริงนะเว้ย
โอ้คนโบราณก็เรียกมันไม่เสียดายทองหรอก
ทองจริงทองจริงดูเลย
โอ้โหสาโต้ทอง
หนาแบบโอ้ บ้าพลังจัด จัมโบ้2เกสรต้องมี500,000ขึ้นนี่หนึ่ง ปิดตายอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะครับ
ต้องบอกว่านี่ แล้วเลี่ยมเอาง่ายๆนะงานเลี่ยมสมัยก่อนอะจะเลี่ยมเนี่ยตามทรงอย่างเงี้ยซึ่งช่างสมัยเนี้ยจะไม่เลี่ยมตามทรงแล้ว
ใช่โอ้โหสุดจริง
ช่างสมัยเนี้ยจะไม่เลี่ยมตามทรงแบบนี้ละเพราะมันเข้ามันเว้ายาก
เหมือนสมเด็จมีซุ้มระฆังกันนะพี่
นี่ไงสมเด็จจะมีซุ้มเห็นไหมสมัยก่อนเนี่ย
โอ้โห สุดคลาสสิกเลยครับแท้ดูง่ายๆมากๆครับพี่ประมูล2 นาทีอาจารย์
เก๋เพิ่มให้100,000
ประมูลครับองค์นี้
นี่
หน้าพระวันนี้ทะลุล้านแน่นอน ทองแบบนี้กำเงิน30,000ไปถ้าเกิดทำได้ฝากด้วยครับ
หา
<laughs> พี่ต่อบอกว่าทองแบบนี้กำเงิน30,000ไปทำถ้าทำได้ฝากด้วยครับ
นี่ดูโหดไหม
โหดไหมครับองค์นี้
อ้าว
สวยสุดๆครับ
นี่
โอ้มีครึ่งล้านพี่พิบูล
อันนี้เดี๋ยวเป็นไฮไลท์เอาแบ่งให้แบบสบายๆกันก่อน
เต่า
สุขใจ
เท่าไหร่ครับพี่สุขใจ
บล็อกบอล
สวยๆเป็นหมื่นครับบล็อกบอล
บล็อกนิยมสุด
นิยมสุดแล้วพี่บล็อกบอล
4,500
ฮะ
4,500ต้องบอกว่าตอนนี้ใครอยู่ไลฟ์นี้นะมาให้ทัน นี่
เอา 4,500 ครับบล็อกบอลพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 4,500 โอ้โหพี่นุ้ยปิด 4,500 พี่ทิวาพันธ์ปิดไม่ทันนะครับนิดเดียว
เอา
สวย
แล้วทองเนี่ยคือทองโบราณหมดเลยนะ
รอประมูลสมเด็จปุกโพ
ก็ เขาว่ามันต้องเรียกไม่ต่ำกว่า30 ปีอะทองเก่า ทองดีเปอร์เซ็นต์ดีมาก
หน้าปกหนักอุ้ย
จริง
ที่ไหน
นี่
สวัสดีบอสโอ๊ตบอสแบงค์
ครับพี่นิจัง
พร้อมขึ้นคอได้เลยครับราคาโคตรถูกเลย ทองต้องมี20,000โอ้โห ทอง20,000ทำไม่ได้แน่นอนแบบนี้
อันนี้ทองโบราณเปอร์เซ็นต์ดี
ผมเคยไปยิงเปอร์เซ็นต์ของแม่ผมเลี่ยมตอนปี35ทอง 92% ครับ งานแบบนี้ผมว่าทองตั้งแต่บาทละ 1,000 กว่าบาทแน่นอนครับพี่บูธละน้อง
อุ้ยนี่
โอ้ย ทองหนาพี่ทองหนา หลวงพ่อทองกลึงพี่ต้องตาปิดอ๋อ
ครับ นี่เอา องค์นี้
เท่าไหร่พี่
ใครเอา โหแล้วอยู่ทองแบบนี้
หนาจริงพี่
นี่
อ๋อหลวงพ่อทองกลึงเหรอ
อาจารย์ทองกลึงเจดีย์หอย
อ๋อว่าแล้วต้องเป็นภาษามอญสุดยอดอันนี้เก่ง เก่งมากครับหลวงพ่อทองกลึง
โอ้ เอา นี่ทั้งพระทั้งทอง 18,000
ถูกจัด
18,000
โอ้โหแล้ววันนั้นผมเลี้ย
ใครรับพิมพ์ปิดแล้วตามที่ 18,000 บาทครับ
งทอง พุทธฝากอ่ะก็หมื่นฝ่าแล้วติดเดียวเองนะ
โอ้โห
พุทธฝากของพ่อพินอ่ะอันนี้ใหญ่กว่าขนาดไหนอ่ะ
ปิด โอ้โห
พุทธกวักหนูเลี้ยง15,000
15,000อะไรนะพุทธฝากองค์ติดเดียว
เอา ปิด18,000พี่มานะชัย
ตรงนี้พุทธฝากองค์หน่อยเดียว15,000
ใช่หนูเลี้ยง15,000พุทธกวักอะ
นี่เบลอเลย
มึงบอกนะช้าไปป่ะ
ฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทองเลี่ยมก็ไม่ได้แล้วอาจารย์แบ่งเบามากครับวันนี้ สวัสดีพี่มานะชัยด้วยครับ
มีองค์
พอโสธร
โอ้โหทอง
โอ้ยทองแบบสุกแบบสุกมากนะ
ทองเต็ง
แต่จริงนะ
หลวงพ่อทองกึ่งเหรียญทอง
ไอ้อ้ำไปเลี่ยมพุทธกวากองค์นิดเดียว
พุทธว่า เนี่ยองค์ประมาณเท่านี้
15,000
15,000
มั้งเนี่ย
ตอนเนี้ย15,000
15,000แล้วดูนั่นดิขนาดพ่อก็รู้อ่ะ
ทองตึง
องค์ที่หนูขอพี่โอ๊ตไงที่พี่โอ๊ตให้หนูที่หนูถูกหวยอะ
พี่ก็ลืมไปว่ะ แต่ทอง 90% นี่ไง เขาตีเปอร์เซ็นต์ทองไว้เลย
ทองจริงไม่สมัยก่อน
หนูเรียกว่า 15,000พี่
หลวงพ่อโสธรเลี่ยมทองแถมตะกรุดทองคำด้วยดูให้ดีนะครับเดี๋ยวรูดครับ
พี่จะ
อ้าว
บันโป่ง
เขาบอกว่าอย่าสองมาตรฐาน อ่ะเอาไปนี่เอาไป18,000
เท่ากันเลย
เท่ากัน18,000
พี่รออะไรกันอยู่เหรอครับพี่
ปิดแล้วตามด้วย 18,000 บาทครับองค์นี้
ไอโอบอกอย่าสองมาตรฐาน
ก็องค์ติดเดียว15,000มันเลี่ยมมามันเร็ว
ผมให้เนี่ยด้วยใจอยากให้เลย
ปิดแล้วตามด้วย18,000ครับองค์นี้
คุณไปทำเลี่ยมแบบเนี้ย20,000 กว่าบาทอยู่แล้ว
ตะกรุดข้างในเป็นทองคำด้วยโอ้โห
ตะกรุดทองคำ ไข่ปลาขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
อันนี้คือแล้วผมเก็บนะ นี่ เก่านะคุณเห็นแบบนี้เถอะผมจะบอกให้
โอ้โห ทำ เพราะเดิมน้องโโอ้โห
นี่เก่านะ โอ้โห
หลวงพ่อกลวยไหมครับน้องแทเมืองการ
เอางี้ดีกว่าแจพ่อกลวยพ่อเดิมพ่อมุ้ยอะไรก็แล้วพร้อมเลี่ยมทอง
เท่าไหร่พี่
นะ 9,000 9,000
9,000 แบบนี้น่าจะเป็นพ่อมุ้ย ปิดแล้วตามด้วย 9,000 ครับรายการนี้
นี่ทองยังเลี่ยมไม่ได้เลย
ปิด 9,000 พี่วงพัน โอ้ย แบ่งให้นักสะสมจริงๆครับวันนี้สุดยอดครับอาจารย์ใจถึงสุดๆเลย แบ่งพระถูกขนาดนี้งวดนี้ขอให้ถูกหวย3ตัวตรง
โอเคครับ ไม่เต็มก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว เหรียญพระแก้วพร้อมเลี่ยมทอง
นาแกะ ขอบคุณ
2475 3เหรียญที่แล้วผมยังไม่ได้พูดเลย
ใช่โอ้นี่สวย โอ้ยเท่าไหร่ครับอาจารย์เหรียญนี้ บล็อกไหนเอ่ย
3เหรียญที่แล้วผมยังไม่ได้พูดเลย
น้องแชร์บอกว่าปิดตาจะโบ2จองนะครับ
ไปใส่ราคาในไลฟ์เอาเลยแชร์
วันนี้อาจารย์กินยาถูกซองครับแต่ขอชมนะครับวันนี้ไม่มีบุญในครอบครอง
อ่ะเหรียญพระแก้วพร้อมเหรียญทอง
เท่าไหร่พี่
อันนี้บล็อกแรกนะผมจะบอกให้
ได้ใช้บารมีปู่บุญก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเหรียญรุ่นนี้โอ้โห
โอ้ 20,000
ฮะ
20,000
เอา20,000ครับ
ตัวเปล่าก็10,000 กว่าบาทแล้ว
พี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย20,000พี่ทองหน้าตับเลยครับปิดครับพี่เพชร ปิดพี่เพชรนะผมบอกว่าปิดครับ ขอบคุณครับพี่เพชรครับ พี่เพชรปิดพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย20,000ครับพี่คืนนี้ลูกเขยร้านทองมาเองถูกทั้งพระทั้งทอง โหของดีเลยครับโอ้โห ค่าเลี่ยมทองยังไม่ได้เลยบอกตรงๆ
ผมว่าจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
งามไส้ละ
นิยมสุด
อันนี้น่าจะ08
ฮะ
18นะพี่ โอ้โห
อันนี้นะ08พอประสบมัน4ประสบ44
วงแหวนนิย
อะไรก็ไม่ใช่
ม
นี่อันนี้ขอแกะโอแกะให้หน่อย
ครับ
นะอ่ะ ชุดนี้มาก็จะมาถึงไหนแล้ว โอ้โห จัมโบ้ จัมโบ้2ดูทอง 20,000 เรียกไม่ได้
ใครอยากได้ปิดตาจัมโบ้2ครับปิดตาจัมโบ้2หลักแสนครับทองก็25,000แล้ว ปิดจัมโบ้150,000พี่พีละพัน อยากได้หุ่นพยนต์ด้วย
ทองจัมโบ้150,000 นี่
คือหุ่นพยนต์ต้องไปเลี่ยมทองก่อนนะ
ปวดหัวกันพักหนึ่งอะนะ
โอ้โห หลายแสนครับจัมโบ้องค์นี้ จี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 องค์นี้สวยจริงครับปิดตา แช่น้ำมนต์นิยม
นะสวยเพราะว่าเขาเลี่ยมเลยตั้งแต่ตอนนั้นไง
สวยสวยพี่
จัมโบ้2ปู่โต๊ะ
โอ้โห
เนื้อเกสร
พิมพ์นิยมสุดครับองค์นี้
ผมกลัวคนไม่รู้ราคาเนี่ย
เดิมสุดๆปูโต๊ะสภาพนี้ราคาต้องคุยกันหลักแสนครับ เขียนใส่มือเถอะนะ
ขอเขียนราคาใส่มือนะ
300,000จะเช่าได้หรือเปล่าองค์นี้ หลักแสนแน่นอนอยู่แล้วครับพอจัมโบ้1ขึ้นล้านแล้วจัมโบ้2ไม่ต่ำกว่า200,000ไหลแตกแน่นอนเนื้อเกสรแพงกว่าใบลานครับพิวราพล
อันนี้แพงที่สุดคือเกสร
ใช่ โอ้โหสวยมากพี่สวยแบบต้องดูจริงสวยมาก
อ่ะถ้าพร้อมแล้วหัวใจรัวๆมาปิดตาจัมโบ้2เนื้อเกสรหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมทองไปเลย2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก 80,000 บาทเวลาเดินแล้ว2 นาทีนะพี่
ทองเลี่ยมโบราณนี่นะ
มาที่ 80,000บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วเชียร์พี่ๆที่ได้ครอบครองมาที่
ทองเลี่ยมโบราณ
100,000 บาทที่พี่นัทธานันยับมาที่ 120,000 บาทครับราคาสุดท้ายปิดตาจัมโบ้แช่น้ำมูลพระรักยอดนิยม มาที่ 135,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 150,000 บาทแล้ว
เชื่อเถอะว่ารายการเนี้ย คนรู้ว่ามีคนไม่รู้ราคาก็มีการที่คุณเก็บพระแบบนี้ไปเก็บเหมือนเก็บโฉนดที่ดิน ไว้ในบ้าน การที่คุณได้เก็บแบบนี้เหมือนคุณได้เก็บยิ่งดีกว่าเก็บทองแท่งไว้ในบ้านอีก
ราคาต้อง3 ถึง 4 แสน
นี่พี่เราต้องเดินตามพี่ได้จังเดี๋ยวไม่ทัน
อยู่ที่ 150,000 บาทนะครับมาที่ 160,000 บาทแล้วราคาสุดท้ายมาที่ 170,000 บาทครับ มาที่ 175,000 บาทที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องครับราคาสุดท้ายอยู่ที่
โธ่
175,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เลิก
อยู่ที่ 175,000นะครับราคาสุดท้ายครับเวลาหมดเวลามาที่ 175,000 บาทแล้ว มาที่ 176,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 180,000 บาทมาที่ 190,000 บาทที่พี่ทิวาพันธ์ครับอยู่ที่พี่ <coughs> ทิวาพันธ์นะครับ 190,000 บาทแล้ว
อันนี้นิยมสุดของเนื้อเกสร
ท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับโอ้พี่วงพันธ์มา180,000ไม่ทันโอ้ย
ต้องน่าจะขึ้นแล้วนะ
ปิดไปที่
แสน
พี่ทิวาพันธ์นะครับ 190,000 บาททวน โอ้โห มีอีกไหมครับจัมโบ้ปูโต๊ะโอ้โห
ผมจะไปหาที่ไหนให้
นานๆจะได้เห็นครับจัมโบ้2ปิดตารุ่นนี้คนจีนเอาไปขายเมืองจีน 8-9 แสนครับพี่สอนราม